กระดูกปิ้นหรือปวดหลังปวดเอวยืดเบาๆนะครับมันจะมีการเบียดของเส้นประสาทมันจะเจ็บมาก ต่อไปนะครับ มาลงช่วงกดจุดเวยจง เวยจงฉิวแก้ปวดหลังปวดเอวนะ ก่อนถ้าเราจะกดจุดนะมันก็เหมือนนวดแผนไทยอ่ะเห็นไหมเราใช้สันมือ ไล่ลงมาตั้งแต่โคนขา นวดก่อนก็ได้นะลักษณะนี้ กดอย่างเงี้ยเป็นการไล่ก่อนก็ได้ เรามีแพทย์แผนไทยเราก็ใช้แพทย์แผนไทยไปด้วย ไล่เส้นเส้นเอวไล่หวายไล่เสร็จปุ๊บมากดจบ ไล่หวายเลยครับกดไปโจงโอ้ เห็นแล้วอาการ เนี่ยขึ้นเอาคืนเอาคืนนะ ประมาณ10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นวดคลายแล้วเราก็มาจับดู ตอนนี้ยังไม่ครบขั้นตอนนะครับข้างที่เราพอกดนี้ก็พอนิ่มแล้วต่อไปเราก็มาเสียบคอหมู พับไปสุดก่อน เนี่ยโอ้เนี่ยเส้น เนี่ย1 2 3มาพับในให้ขาผ่านรักแร้เราไปก่อน แล้วมือไว้ตรงแก้มแก้มพับใน1 2 3ใช้น้ำหนักตัวเราเองเลยนะครับกดลง1 2 3ไม่ต้องใช้แขนนะไปกดอย่างเงี้ยใช้น้ำหนักตัวเรากดลงไปเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนข้างเงี้ยมือขวาอยู่พับนอกขึ้นอย่างนี้ ลง1 2 3นะพับนอกพับในแล้วก็ ทุบตึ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 บโอเค ลงมาทำเสร็จปุ๊บจับข้อเท้าดู จับดูน่องดูเป็นไงนิ่มขึ้นหรือยัง เอาได้หรือยังครับได้หรือยัง ถ้าได้แล้วก็เปลี่ยนด้านเลยนะครับ ครับ ครับครับ ต่อไปนะครับมากดจุดเวยจงอีกข้างหนึ่งนะครับผม กดจุดเวยจง 1 2อยู่ข้อพับเลยนะครับมันจะจับได้สองแบบผมจับผ่านนี้หมดเลยแต่ว่าหรือว่าลักษณะตามเส้นก็ได้นะครับมันจะเป็นลักษณะได้สองแบบจับตามเส้นอย่างนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็นแบบปิดทั้งเส้นเลยอย่างนี้ ไล่ปิดเส้น กดทิ้งไว้ประมาณ 5-10 วิอย่างเงี้ย 4 5 6 7 8 9 10โอเค เป็นไงบ้างครับ พอกดไปปุ๊บนะครับแล้วก็สลับตัวเองให้หน้าไปอยู่ที่ปลายเท้า มือขวาจับที่ข้อเท้าทางด้านซ้าย มือซ้ายแล้วก็เสียบคอหมูนะครับ1 2 3อีกครั้งนึงนะครับ1 2 3พอเสียบปุ๊บให้ขาเนี่ยผ่านร่องรักแร้ นะครับกดลง1 2 3อีกด้านหนึ่งเหมือนกันไงนะมือด้านขวาอยู่พับนอก พอกดสุดปุ๊บเราเอาน้ำหนักของตัวเรากดลง1 2 3นะ มันจะได้เส้นข้างนี่เห็นไหมครับ กับจุดเรือจงเส้นเอ็นร้อยหวายถ้าเรากดเนี้ยด้านตรงนี้ขามันก็จะนิ่มด้วยนะไม่ได้เนี่ย เส้นข้าง มันจะได้ไปด้วยนะถ้าเรากดลักษณะนี้ดูฮะนะ น่องขาก็จะนิ่มขึ้น แล้วเราก็ทุบตุ๊บตุ๊บ อ๋อได้หรือยังครับ ถ้าได้ต่อไปขึ้นมาท่านอนหงาย ที่พระอาจารย์จับกระดูกคอได้ไหม ผมไม่ได้ดูที่พระอาจารย์ ทำอะไรครับ ที่พระอาจารย์ทำอะไรครับ จับคอไหม มีคอเลยด้วย แล้วโอเคมีไหมนะครับ โอเคมีไหม โอเคได้เลย อ๋อ งานนี้มาแล้วครับงานกระดูกคอ นอนหงายเลยนะครับ นะครับท่านอนหงายเลยคนเดียว ต่อไปจะขึ้นเป็นท่านอนหงายนะครับ ถ้าจะกระดูกคอ ก่อนจะกระดูกคอนะครับเรามาตรวจเช็คก็กระดูกคอก่อน นะครับไล่ตั้งแต่เลยนะครับเนี่ย ไล่จากข้างล่าง P1 นะครับถึง C7 ถึง C1 เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มือนะครับ ทำเป็นลักษณะเงี้ยจับตรงเนี้ย ไล่ตั้งแต่นะครับ C1 ขึ้นมา C7 C6 C5 C4 ถึง C1 ข้างฐานกระโหลกนะ เราไล่ลงมาเช็คดูนะครับว่ากระดูกคอมีการอะไรก็มีการบิดซ้ายบิดขวามีเบี้ยวไหมแต่ส่วนใหญ่คนถนัดขวาจะมีอาการซีกซ้ายกดปุ๊บจะรู้เลยนะครับมันจะเป็นเหมือน เม็ดทรายอะไรอย่างเงี้ยกระดูกคอข้างเนี้ยเพราะว่าเส้นเอ็น และกระดูกคอมีการยุบตัวสุดนะครับลองกดดูครับลองทำดู เวลาก่อนทำเนี่ยให้เราย่อเข่าเนี่ยนั่งเป็นนั่งย่อเข่าลักษณะนี้นะชันเข่าเนี่ยแล้วเราก็เช็คดู เนี่ยโอ้เนี่ยเจอแล้วเนี่ยไม่ได้หลับแน่นอน ร้านเช็คนอนบิดนะฮะเนี่ยไอโฟน อย่างเดียวเนี่ยเช็คดู หมอเช็คเนี่ยซีกซ้ายเนี่ยเราไม่ผิดเนี่ยถนัดขวาซ้ายเนี่ยมาเนี่ยเจอเป็นก้อนก้อนเลยในแถวเลยนะ มันจะมีอาการตื้อๆปวดๆนี่นะเนี่ยท้ายทอย กระดูกคอซุดยุบนิดๆอะไรเนี่ย เจอไหมครับเจอไหม เนี่ยอันนี้ฐานกระโหลกยิ่งไปเลยตรงนี้เนี่ย อันนี้เส้นนะอันนี้เนี่ยเส้นคอเนี่ย ยึดอย่างนี้ ไล่ลงมาครับ C1 F T1 C7 C6 C5 C4 C3 C2 C1 ฐานกระโหลกมันจับไม่ได้นะครับมันเป็น C1 มันทำหน้าที่ ตัวเองเนี่ยกระดกขึ้นเนี่ย C2 มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวอ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยอย่างเงี้ย เราดู ถ้าเราเช็คเสร็จปุ๊บทำไงเงี้ยเนี่ยมือสองข้างเขย่าศีรษะ โยกซ้ายโยกขวามือขวาดันซ้ายมือซ้ายดันขวาลักษณะนี้โยก จับดูนะครับจับคอของเพื่อนเราดูเป็นยังไงบ้าง ได้ยังครับ ถ้าได้แล้วต่อไปก่อนมานะครับใช้กำลังแขนก่อน นะให้ยืนในลักษณะนี้นะใช้กำลังแขน มือนะครับมือซ้ายนะอยู่ช่วงระหว่างข้อนี้สู้แรงกันโอ้โห แรงมา แขนเดียวสู้ เห็นไหมเนี่ยมีแรง ปลายประสาทยังดีอยู่นะครับมีแรงต้าน ถ้าปลายประสาทกระดูกคอไม่ดีไม่มีแรงต้านนะลองเช็คดูสินะสู้ สู้เวลาจับเห็นไหมใช้มือซ้ายกับซ้ายสู้ซ้ายขวาสู้ขวา วางนี้ ต่อไปนะครับเราจะมาจับกระดูกฝั่งด้านที่ ข้อมือไม่แข็งแรงส่วนใหญ่คนถนัดขวาซ้ายจะไม่แข็งแรงเราจะทำด้านที่ไม่แข็งแรงก่อนนะมาทางด้านนี้ นะยืน วิธีการจับเนี่ยไหมให้เราจับยังไง มือจับที่ปลายคางนะแล้วเอาท้องแขนนี่รองไว้ ลักษณะนี้ มือทางด้านซ้ายจับอยู่ที่ฐานกะโหลกเป็นลักษณะสีนี้ เห็นไหมเดี๋ยวทำให้ดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะลงมาช่วยดูนะ จับอย่างนี้นะวางบนฐานกะโหลกเนี่ยวางทางโหลก ท้องเนี้ยประคองไว้อย่างนี้เวลาลงลักษณะไงลงแนว45 องศาลงนี้ปลายจมูกอย่างนี้ลงอย่างนี้ ลงมาลักษณะอย่างนี้นะครับเวลาลงแนวข้อกระดูกนะ ลองให้ดู เดี๋ยวดูก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมจะลงไปช่วยให้ นะ อีกครั้งนึง ลงไปปลายจมูกนะครับเวลาลงอ่ะสังเกตดูถ้าเขาไม่เก่งให้ไว นะครับหมอหลีเขาว่าไงไวโหดเร็วถ้าไม่เร็วนะครับอย่าให้เขาก็แกงได้ใช้เวลาประมาณ 1-2 วิแค่นั้นเอง ให้เร็ว เขาไม่ทันได้เก่งอ่ะแต่ถ้าเรา ปุ๊บเดียว ลงแล้วก็เก่งนะโอ้ยงานเข้าแก้ครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่หายนะ สู้แรงครั้งหนึ่ง ข้างนี้ไม่มีแรงนะ หรือไม่ลั่นเนี่ยแต่มันเป็นแบบประสาทนะเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวผมจับไปดู เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ จับทางไว้ ได้ไหมฮะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะ จับทางกระโหลก โอเคใช่ถูกแล้วจับนี้ถูกแล้ว ลองนั่งนานนี้